สุทัย Channel นะครับ <laughs> วันนี้ก็มาพบมาเจอกันนะครับใน หมวดของ YouTube นั่นเองนะครับ ก็จะมีเรื่องราวของ YouTube มา แนะนำให้บรรดาท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับทุกวันนี้ก็ ต่างคนก็ต่างทำ YouTube กันนะครับ ก็ ผมว่า แต่ละคนก็ยอด sub หรือยอดคนดู ก็รู้สึกจะน้อยเนาะนะไม่ว่าจะเป็นผมหรือ หลายๆช่องที่เข้าไปดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ การที่เราทำ YouTube แต่ก่อนก็จะมี เอฟ ซี เนาะทุกๆช่องหลายๆช่องก็จะมี เอฟ ซี มา เยอะแยะทีเดียวเขาก็ไม่มีช่องเขาจะมาดูเราประจำเลย แต่ทุกวันนี้ก็ค่อนข้างจะ เขาจะทำช่องเองมากกว่านะครับอืมนะก็หลายคนหลายท่านนะครับที่บางคนก็อย่างผมก็มี ต่างประเทศนะที่เป็น เอฟ ซี ก็เขาไปทำช่องเขาเองก็น้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เวลาการมาดูเราก็ อีกอย่างหนึ่งก็เขาก็ต้องไปทำงานด้วย เดี๋ยวนี้ก็มีงานทำนะบางคนก็มีงานทำแต่ก่อนไม่มีงานทำเขาก็ จะมาดูเราประจำก็ เป็นสิ่งที่ ทุกคนเหนื่อยนะตอนนี้ใครที่ทำ YouTube ผมคิดว่าเหนื่อยมากที่สุดแล้วนะครับ วันนี้ก็มาทำคอนเทนต์การถ่ายทำการ อะไรก็แล้วแต่นะเกี่ยวกับ YouTube นั่นเองนะครับไม่ว่าจะมาคอมเมนต์ เราไปคอมเมนต์เขามันก็มีส่วนนะครับบางทีผมไปคอมเมนต์คนอื่นผมเอ๊ะผมคอมเมนต์แล้วแต่ว่า ไม่มันไม่เห็นนะพอเราไปดูอีกทีหนึ่งกลับไปดูย้อนกระดับกลับ ย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไอ้คลิปที่เราไปคอมเมนต์มันหายนะผมก็ หายเพราะอะไรอันนี้เรามาพูดมาคุยกันนะพี่น้องนะ อ่าบางคนมาคอมเมนต์ผมเนี่ย เขาเขามาคอมเมนต์แล้วเขาดูคลิปแล้วเขาบอกเขาดูคลิปจบแล้วอันนั้นเราไม่ได้ว่าดูคลิปจบไม่จบเราไม่ได้ว่าแต่ว่ามันคอมเมนต์มันไปเป็นสแปมนั่นเองนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องผมหรือช่องเพื่อนๆใครก็แล้วแต่เนาะที่มาดูกันไม่ว่าเราส่งคลิปปุ๊บ อ่าลงคลิปปุ๊บนะครับแล้วก็จะเด้งไปหาเพื่อนๆนั้นคือเขาได้ กดติดตามกดกระดิ่งเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนเขาจะมาดูเราได้เลยนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับนะอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเราลงคลิปปุ๊บก็จะเด้งไปแล้วก็พอมาดูผมผมก็จะกลับไปดูท่านผู้ชมทุกวันนี้ถ้าใครมาดูผมผมก็จะกลับไปดูท่านนะครับโดยแต่ก่อนนี้ผมเหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อยในการทำ YouTube นี่เหนื่อยมากที่สุดเลยนะครับ ถ้าเราไม่ไปดูเขาไม่มีใครมาดูเราเลยนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ เนี่ย เป็นเรื่องจริงเลยนะมันก็เหนื่อยตรงนี้แหละถ้าเรามีคนช่วย ไม่ว่าจะเป็นคนถ่ายทำ ไม่ว่าจะเป็นคน ช่วยถ่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคนหนึ่งก็ ไม่มีคนช่วยถ่ายนะนอกจากแม่บ้านนะเขาแต่เขาไม่ว่างนะอย่างเงี้ยผมมาตั้งกล้องอยู่ตรงเนี้ยหนึ่งตัว กล้องที่หนึ่งกล้องที่สองแล้วก็กล้องที่สามให้ดูว่า ในการตั้งกล้องของผมจะมีระดับของกล้องของผมจะมีหนึ่งสอง ตัวที่เน้นๆก็คือกล้อง กล้อง อย่างดีนะครับก็ ถามว่ารับงานได้เลยนะว่าอย่างนี้นะครับก็ที่จริงเราก็ ไม่ค่อยได้รับงานเท่าไหร่นะในเรื่องการงานด้วยนะเราก็มีงานประจำแต่ว่าถ้าใครจ้างงานเราก็ไปสามารถไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดต่อเนี่ยเรา โปรอยู่แล้วนะในเรื่องทำตัวหนังสือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะผมผมถนัด ในเรื่องการทำตัวหนังสือและตัดต่อเนี่ยเป็นเรื่องสุดยอดของผมนะครับ วันนี้มาให้ชมนะทางเบื้อง เบื้องหลังการเอากล้องมาตั้งอย่างจุดนี้จุดนี้แล้วเวลาเราไป ตัดต่อใน คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมในโน้ตบุ๊กก็แล้วแต่นะมันก็เดี๋ยวนี้มันโน้ตบุ๊กว่า มันก็แรงสามารถที่จะตัดต่อได้แล้วก็พกพาไปไหนได้ นะไม่ว่าจะไปต่างประเทศไม่ว่าจะไปประเทศเพื่อนบ้านเราสปป.ลาวอะไรผมเคยพกไป แล้วก็ไปนอนโรงแรมก็ไปถ่ายแล้วก็มาตัดต่อแล้วก็ดูได้เลยนะก็ลง ได้เลยนะบางทีบางโรงแรมก็จะมี Wi-Fi ให้เราด้วยแล้วก็สามารถอัปโหลดไปด้วยอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นมือถือก็ที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้มันก็โปรแกรมมันก็ค่อนข้างที่จะพัฒนามามากมายระดับ โฟร์ เค ยัง เอ่อ export อย่างมาตัดต่อได้ในมือถือนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้โน้ตบุ๊กก็ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามเอาวันนี้ผมก็มาพูดมาคุยในเรื่องของ เอ่อ การไปดูคอมเมนต์นั่นแหละผมไปดูคอมเมนต์เพื่อนเอายังไงครับพอผมไปดูปุ๊บอ่ะนะครับพอผมไปดูปุ๊บนะครับ อ่าผมดูปุ๊บ ก็ ประมาณครึ่งอะไรเงี้ยประมาณสมมุติว่าห้านาทีผมไปดูสัก สองสาม นาทีก่อนผมก็จะ ให้อืมเป็นอ่า คือจะพิมพ์หรือถูกใจอ่ะผมจะกดก่อนถูกใจปุ๊บ ถูกใจปุ๊บก็พิมพ์ปั๊บว่าสมมติว่าเขากำลังกินโอ้ยกำลังทำกิวกินนะครับกินกับยำกับ ลาบน้ำตกอะไรก็ได้ลาบเลือดลาบเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เราก็พิมพ์เออน่าทานน่าอร่อยนะครับอะไรบางเนี้ยน่าอร่อยมากเลยอะไรเงี้ย ทีนี้พอ พอเราไม่ได้พิมพ์อันนี้อันนี้ในแง่ของผมผมไม่ได้พิมพ์นะผมคือผมผมจะพิมพ์ไว้ก่อนพิมพ์ก่อนแล้วผมก็ copy นะครับ copy แล้วก็ไปวางว่า โอ้น่าอร่อยเหลือเกินไงใช่ไหมแล้วก็ enter เข้าไปหรือกดลูกศรเข้าไปอย่างเงี้ย กดลูกศรเข้าไปมันก็จะเออตรงนั้นเห็นปุ๊บ แต่ทีนี้เรามาย้อนดูอีกทีหนึ่งนะเราก็ back back มาดูอย่างอย่างโน้ตบุ๊กเราจะ back ดูได้ไหม back ปุ๊บแล้วก็ไปกดที่ ไปกดที่คลิปเดิมอ่ะแล้วมันไม่มีคอมเมนต์ผมที่ผมเอ่อ ที่ผมไป พิมพ์เมื่อกี้หรือไปก๊อปปี้ใส่เมื่อกี้มันไม่ได้อะนั้นมันเข้าไปเป็นข้างหลังบ้านของเขาแล้วอ่ะ ทีนี้ผมก็ลองทำอีกก๊อปปี้มาอีกสองสามครั้งเอ๊ะทำไมคอมเมนต์ไม่อยู่ นี่แหละคือเจ้าบ้านเขาจะไม่เห็นว่าเราไปดูช่องเขานะอันนี้เป็นของผมนะ ในส่วนของผมนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็ อ่ะพอเปิดคลิปมาปุ๊บกดปุ๊บกดปั๊บแล้วก็พิมพ์ปุ๊บยังไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเงี้ยเพียงแต่อ่านว่าเออเขา เกี่ยวกับอะไรเนี่ยกินนั่นแหละอะไรเงี้ยว่าน่าอร่อยจังไงเราไปพิมพ์ก่อนอันนี้ก็ไม่ได้มันก็ไปเป็นสแปมเหมือนกันนะ อีกอย่างหนึ่งก็ดูไม่จบอืมก็ไม่ได้ดูคลิปแค่เปิดไปดูอ่าก็พิมพ์อะไร มันก็ไปเป็นสแปมข้างหลังบ้านเจ้าของคนคนนั้นแล้วก็ทำให้ชั่วโมง ทำให้วิวมันมันลดทำให้เหรียญเหรียญของเขาอ่ะมันลดลงนะครับอันนี้อันนี้ก็ฝากถึงท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับนะอันนี้สำหรับผมนะครับ อ่ะ ก็พูดแค่นี้แหละ <laughs> เอาก็ดูไปด้วยอ่ะดูผมผมจะให้ดูเนี่ยหน้าต่างตามเนี้ยนะครับ ก็มาวันนี้ก็มาดูมาอ่านหลังบ้านให้ท่านผู้ชมได้ชมกันขอบคุณที่มาดูคลิปผมแล้วกันเนาะ ถ้าใครที่มาดูคลิปผมผมก็ตามไปดูเหมือนกันนะครับขอบคุณขอบคุณมากมายเลยนะครับ วันนี้ใช้กล้องสองสามตัวไม่รู้ตัวไหนตัวไหนแล้ว ตั้งไว้เองนะครับตั้งไว้ถ่ายเองนะครับ <laughs> ถ่ายเองให้มันถ่ายเองนะครับนะครับอ่ะ มาขอบคุณน้องเมน้อย Channel นะครับนี่เลยนะสวัสดี น้องเหมยมาฟังธรรมะด้วยคน จ้ะเป็นเพื่อนใหม่นะจ๊ะโอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณมากมายครับยินดีต้อนรับเลยนะครับเดี๋ยวสักวันสองวันเนาะผมจะเข้าไปหาแล้วกันนะครับอันนี้ไม่ลืมแน่นอน มาคุณประหยัด Channel นะครับสวัสดีครับมีความสุขนะนะคะเวลาฟังธรรมะอะไรอย่างนั้นโอ้ยครับยินดีเลยอันนี้ครูสุริยันนะครับ อรันวาดนะครับขอบคุณคุณครูด้วยนี่ก็คุณครูสุริยันนี่ก็จะเป็น นักเล่นเปียโนนะครับลองไปดูช่องท่านดูนะครับ เปียโนนะครับแล้วก็จะร้องเพลงแล้วก็มีนักร้องท่านสอนนักเรียนด้วยก็จะมีโดรนบินนะครับไปดูบรรยากาศที่ไปถ่ายมาหลายๆสถานที่นะครับครูสุริยันเนี่ยนะครับฝากด้วยแล้วกัน <laughs> วันนี้เดี๋ยวกันฝากนะฝากช่องเพื่อนๆแล้วกันนะครับที่มาดูผมผมก็จะฝากให้ นะครับเนี่ยช่องครูสุริยันนี่เลยตามนี้เลยนะครับก็ไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณคุณครูด้วยบอกว่าสวัสดีครับมาฟังธรรมะสอนใจด้วยคนนะครับน้ำเสียงที่มี อะไรอ่ะ สิ่ง music อะไรนี่แหละเออหลับตาฟัง ชวนฟังมากครับอย่างงี้นะ <laughs> ใช่หลับตาฟังก็ ก็ชวนฟังนะครับเราอย่างแต่ก่อนก็เคยเข้าวัดเข้าวาอาราม มันก็ความซึมซับในการที่เราจะไปวัดไปวาควรจะพูดยังไง แล้วก็การที่เราเป็นสาธุชนเนาะหรือคนธรรมดาไปพูดก็อาจจะไม่เหมือนกับ นุ่งห่มผ้าเหลืองมาพูดมาคุยแล้วก็มาเทศนาให้เราได้ฟังอันนั้นเป็นสิ่งที่งดงามเป็นสิ่งที่เพราะฉะนั้นที่เราพูดไปถ้าเป็นไปได้อยากให้หลับตาแล้วก็ฟังแล้วก็ดูรูปภาพไปด้วยอะไรเนี่ยมันจะมีรูปภาพประกอบไปด้วยเนาะคุณครูนะครับขอบคุณคุณครูสุริยันด้วยนะครับ อ่ะมาต่อไปนะครับมณิดา Channel นะครับนี่เลยนะครับมาฟังธรรมะด้วยค่ะนะครับ อันนี้เพื่อนเราเผา <laughs> เพื่อนเราที่ไม่เคยไม่ทิ้งกันเลยครับไอ้กับเอ็มกินเทชอบขอบคุณนะครับพี่ไอพี่เอ็มสวัสดีครับ <laughs> นะครับมาเที่ยวชมบรรยากาศงานวัดด้วยค่ะพี่อันนี้ก็ที่วัดบางวัดกิ่งแก้วนั่นเองนะครับก็ใกล้ๆบ้านเรานะครับ ก็บอกว่าอีกคลิปหนึ่งก็มาดูนะครับธรรมะสอนใจฟังสบายๆโอ้ยได้ข้อคิดดีมากเลยครับพี่นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับไอเอ็มกินเที่ยวช็อปนี้ก็จะเป็นในคอนเทนต์เกี่ยวกับในบ่อกุ้งก็ไปดูเลี้ยงบ่อกุ้งนะครับน้องปอนปอนก็จะเป็นคนที่ตัดต่อวิดีโอ นะครับทุกช็อตทุกตอนลองลองไปดูนะครับไอ้กับเอ็มกินเที่ยวช็อปแต่ช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อยเห็นลงคลิปเท่าไหร่นะผมก็พยายามเข้าไปดูแต่มันไม่เด้งมาสักทีนะครับขอบคุณมากมายนะไอ้ ไอเอ็ม <laughs> คิดถึงนะครับอยากจะไปหาอยู่นะเดี๋ยวจะไปหาเร็วๆนี้นะ อืมก็พยายามทักไปในไลน์ด้วยว่าอยู่ไหมอยู่ไหมเมื่อวานว่าจะไปแล้วล่ะ พอดีไปชอนเขาไม่ว่างก็เลยไม่ได้ไปนะครับนะไอเอ็มนะครับเดี๋ยวจะไปเขาไปเที่ยวหานะครับก็รู้สึกเหงาช่วงนี้นะครับ ไอเอ็มเกตช็อปนะครับอันนี้ก็ประหยัด Channel เหมือนเดิมนะครับมาฟังธรรมะนะครับธรรมะสอนใจค่ะสาธุนะครับครับผม คนอ้วนมาแล้วจ้านะครับก็งานยิ่งใหญ่จ้าสาธุสาธุมานอนนะครับอินทิราคนเมืองเหนือเจ้านะครับอินทิราคนเมืองเหนือก็อยู่ทางเหนือนั้นนะครับก็มารับชมรับฟังคลิปของเราด้วยเราก็จะไปหาเขาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ต่อมาก็สัมมาปีในต่างแดนนะครับนี่เลยนะครับสวัสดีค่ะวึงสีมาฟังด้วยค่ะขอบคุณที่แชร์นะครับว่าอย่างนั้นนะ ธรรมะสอนใจนั่นเองนะครับก็ไปฟังกันดูนะครับจาก ช่องผมเองสุทัย Channel นะครับอันนี้ครูโยชาวสวนก็มีกับชาวสวนนั่นเองก็ไปดูนะครับวิธี ทำสวนทำอะไร ต้นไม้ทำยังไงให้มันสวยให้มันงามนะครับทำยังไงเออลองไปดูนะครับครูโย นะครับลูกชาวสวนนั่นเองนะครับ ป้าแว่น Channel นะครับบอกเสียงบรรยาย และ ฟังละมุนนอนนะครับอินทิราคนเมืองเหนือเจ้านะครับอินทิราคนเมืองเหนือก็อยู่ทางเหนือนั้นนะครับก็มารับชมรับฟังคลิปของเราด้วยเราก็จะไปหาเขาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ต่อมาก็สัมมาปีในต่างแดนนะครับนี่เลยนะครับสวัสดีค่ะวึงสีมาฟังด้วยค่ะขอบคุณที่แชร์นะครับว่าอย่างนั้นนะ ธรรมะสอนใจนั่นเองนะครับก็ไปฟังกันดูนะครับจาก ช่องผมเองสุทัย Channel นะครับอันนี้ครูโยชาวสวนก็มีกับชาวสวนนั่นเองก็ไปดูนะครับวิธี ทำสวนทำอะไร ต้นไม้ทำยังไงให้มันสวยให้มันงามนะครับทำยังไงเออลองไปดูนะครับครูโย นะครับลูกชาวสวนนั่นเองนะครับ ป้าแว่น Channel นะครับบอกเสียงบรรยาย และ ฟังละมุน ฟังละมุนฟังนุ่มละมุนมากเลยค่ะ นะครับมาฟังธรรมะด้วยสาธุครับสาธุทุกคนนะครับท่าน ท่านใดที่มาฟังแล้วก็ให้มีความสุขความเจริญเนาะนะครับ คนไทยโคกนะครับกาลจารกาลจักรนะครับอืมนี่เลยมาฟังธรรมะด้วยสาธุครับอย่างนั้นขอบคุณนะครับ เข้าครัวกับผักบุ้งนะครับเข้าครัวกับผักบุ้งก็ บุ้งมาฟังธรรมะสอนใจด้วยนะคะสาธุว่าอย่างนั้นนะครับทุกคนก็สาธุด้วยกันขอบคุณเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ ภูคันภูขันนะครับขอไข่เนาะขอขันนะครับภูขัน Channel นะครับสวัสดีครับมาฟังด้วยค่ะอย่างนั้น นะครับขอบคุณนะครับ มาดามดิงดิงมาดามดิงนะครับ Live in เอ่อ แคนาดานะครับนี่เลยมาฟังด้วยค่ะเป็นอย่างนั้นขอบคุณมากมายนะครับมาดามนะครับ ธรรมะนะครับธรรมะ สตอรี่นะครับธรรมะสตอรี่โตนั่นเองนะครับ ก็บอกว่าสวัสดีครับมาฟัง ผมมารับฟังด้วยครับผมว่างานสาธุนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องบรรยายนี่แหละนะคล้ายๆกับ คล้ายๆกันนะครับเป็นช่องบรรยายนั่นเองนะเออเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ นะครับต่อมาก็เที่ยวไปเรื่อยๆใน channel นะครับเที่ยวไปเที่ยวได้เรื่อยๆใน channel นะครับผมสวัสดีครับมารับชมงานประจำปีวัดกิ่งแก้วด้วยคนครับ วัดสวยงามมากๆเลยขอบคุณที่พาไปเที่ยวทำบุญด้วยครับสาธุอย่างนั้นนะสาธุ <laughs> ขอบคุณนะครับเที่ยวได้เรื่อยๆ channel นะครับก็ฝากด้วยนะครับที่ได้ชมเนาะ ทำกับข้าวให้ทำกับข้าวให้เมียกินเนี่ยนี่ <laughs> ชื่อเพราะจังเลยทำกับข้าวให้เมียกินก็ว่ากันไปนะครับบอกว่า เช้าวันหยุดฟังธรรมะด้วยครับว่าอย่างนั้นโอ้ยินดีเลยนะครับลองมาฟังดูกันเนาะ อันนี้เต่าหลงทางนะครับโอ้ กูดว่าอย่างนั้น <laughs> ดีมากว่าอย่างนั้นนะครับจากเต่าหลงทางขอบคุณนะครับเต่าหลงทางเวลาก็เปิดคลิปมาปุ๊บจะมีเต่าว่ายน้ำไปปั๊บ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  แล้วก็จะมีขวดอะไรไม่รู้ตั้งเปิดปั๊บจะมีของกินแบบเพียบเลย <laughs> อันนี้น่าสนใจแล้วเต่าหลงทางนะครับมาต่อไปรก นกไร้บินพาเที่ยวนะครับนกไร้บินน่าทานมากข้าวอย่างนั้นโอ้น่าทานนะครับขอบคุณมากมายนะครับแล้วก็มาฟังธรรมะด้วยจาก นกไร้ นกไร้รังพาเที่ยวนะครับบอกว่า รับฟังธรรมะด้วยค่ะธรรมะสอนใจสาธุค่ะครับผมยินดีนะครับอันนี้จากจอยอิตาลีนะครับขอบคุณสำหรับข่าวสารข้อมูลดีๆนะคะอันนี้ก็เกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับผมก็เห็นอะไรผมก็จะไปลงเพื่อ มัน อะไรลงอะไรไปมันก็ไม่มีคนมาดูอะไรก็อะไรก็ไม่มีแบบ ทำไมไม่มีคนมาดู <laughs> พี่น้องเอ๋ย นะครับก็อยู่ที่เราเราไปดูเขาเขาก็ต้องมาดูเราเพราะเราไม่ได้ไปดูเขามากมายนะครับจริงตอนนี้ผมก็ใครมาดูผมผมก็จะไปดูเขาเช่นกันนะครับ เอาง่ายๆดีกว่านะครับเราได้แค่ไหนก็แค่นั้นเราไม่เดือดร้อนที่จะต้องอ๋อวันผมจะต้องพุ่งไปหาเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนคนอื่นเขาเนาะช่องเรามันน้อยๆอย่างนี้เราก็เอาแค่นี้ก็ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ จากจอยอิตาลีนะครับขอบคุณมากมายเลยเนาะนะครับอันนี้ก็สาวบุรีรัมย์นะครับ นา อะไรนะนี่แหละ นา อะไรเนี่ยภาษาอังกฤษอ๋อสาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นนะครับบอกว่าสวัสดีค่ะสาธุสาธุนะครับบอกนี่เลยมาดูธรรมะสอนใจนี่เองขอบคุณครับ อ่านี่จ๋าจ๋านะครับเอ่อติ๊ก จ๋า Channel นะครับใช่ไหม ติ๊กจ๋าติ๊กจ๋า Channel ถ้าจำไม่ผิดถ้าอ่านไม่ออก ก็ ขอให้มันอ่านออก <laughs> เอออ่านออกอ่านผิดอ่านถูกภาษาอังกฤษไม่เก่งเนี่ย No I no speak English มาฟังธรรมะสอนใจด้วยนะคะโอ้ย เสียงเพราะจังนุ่มมากมากเลยค่ะขอบคุณครับ เออนะครับขอบคุณมากมายที่ชมนะครับ นะครับ บ้านสวนฟาร์มนะครับเพื่อความสุขนะนี่มาฟังธรรมะสอนใจด้วยค่าสาธุนะครับ อันนี้คุณออยนะครับออย Audio Channel นะครับสวัสดีครับพี่สไตล์นะครับมาฟังธรรมะดีๆนะครับก็ที่สนใจดีมากเลยครับเป็นอย่างนั้นโอ้ยให้ผลไม้ ผลไม้กลัดไม้มาเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับอันนี้เช้าที่เช้านี้ที่อังคารนะครับเช้านี้ที่อังคารบอกฟังแล้วพิจารณา ทำให้คิดได้เยอะเลยครับสาธุครับขอบคุณที่เอามาให้ชมนะครับเป็นอย่างนั้นจากเช้านี้ที่อังคารนะครับก็ลองไปดูคลิปเช้านี้ที่อังคารด้วยนะครับฝากด้วย อันนี้จอยอิตาลีเหมือนกันจอยนะครับอิตาลีนะครับอยู่ประเทศอิตาลีเนาะนะครับ ก็บอกว่าขอบคุณธรรมะสนใจดีๆนะครับอย่างนั้นครับยินดีนะครับ ตาพร Channel นะครับสวัสดีครับรับชมให้กำลังใจกันนะครับผมเป็นอย่างนั้นขอบคุณครับ คนนี้เลย Amazing Isan Channel นะครับขอบคุณอ้อยด้วยนะครับขอบคุณอ้อยซิง Amazing Isan Channel ก็เป็น ตั้งแต่เรายังไม่ผ่านเราก็สู้กันอย่างเต็มที่สู้กันจนตอนนี้ ไอซิงนะครับ Amazing Isan Channel ก็จะมีอีกช่องหนึ่งคือ นะครับช่องเอ่อ Playboy Studio One นะครับ Playboy Studio One เป็นภาษาอังกฤษครับ ลองไปดูนะครับก็ที่จริงก็ต้องไปดู Amazing Isan Channel ก็จะวิถีของชาวบ้านนะครับที่ทำนาทำไร่กัน ก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามผมชอบมากเลยนะครับ Amazing Isan Channel ฝากด้วยนี่เลยนะตามนี้เลยผมก็จะเปิดดูให้นิดๆหน่อยๆนะครับถ้าดูยาวมากเกินไปมันก็ <laughs> คลิปมันก็จะยาวนะครับพอคลิปยาวแล้วคนมันก็จะเบื่อนะครับ <laughs> นะครับฝากด้วยนะครับ Amazing นะครับ Isan Channel นั่นเองนะครับอ่ะมาต่อไป ป้ากวงนะครับสาวโคราชนะครับในสวีเดนนะครับอืมบอกว่า ไอซิงบอกว่าจัดไปครับมาอย่างนั้นนะไอซิงนะป้ากวงสาวโคราชนะครับในสวีเดนก็บอกว่าฟังแล้วได้สติมากค่ะธรรมะสอนใจน้ำเสียงคนภาคนุ่มน่าฟังมากค่ะ <laughs> ครับผมยินดีนะครับอืม คนเราถ้าเราจะภาคอะไรก็แล้วแต่ก็พยายามทำเสียงให้มันนุ่มเอาไว้นะเวลาเราพากเราก็ใช้ไมค์เราก็พากไปด้วยแต่นั้นเป็นพากสดนะครับคือเราไลฟ์สดแล้วมีคนมาดูนะครับกี่คนสองคน มีนะครับ มาดูสองคนเท่านั้นเองผมไลฟ์สดไปครึ่งชั่วโมงผมก็มาตัดให้มันเหลือนิดหน่อยประมาณเก้านาที นะครับก็มี ใครเนาะ ย่าสมควรนะครับย่าสมควรดรินวราขอบพระคุณย่าสมควรดรินวราหรือย่าสมควร Channel นะครับมาทำช่องก็แกก็เหนื่อยแกก็ลงคลิปแค่นั้นแหละ <laughs> ก็ไปดูเพื่อนๆดีกว่าย่าสมควรดรินวราก็อยู่กับเรานานแล้วตั้งแต่ผมทำช่องเปิดช่องใหม่ๆแกก็มาประจำเพราะผมไลฟ์สดตอนนั้นไลฟ์ประจำเลยแกก็มาทุกวันเลยนะครับขอบคุณมากมาย Amazing อีสาน Channel ด้วยแล้วก็ให้กับเอ็มกินเที่ยวชอบเราก็อยู่ด้วยกันนี่เลยนะครับ ขอบคุณมากมายเลยไอ้นะที่ไม่ทิ้งกันขอบคุณนะครับป้ากวงนะครับสาวโคราชคนนี้ก็นะครับในในสวีเดนก็ คนติดตามเยอะมากเลยทีเดียวคนนี้นะครับนะครับ สาวลาวนะครับพากินแพรวนะครับก็สวัสดีแพรวมาชมมาฟังธรรมะด้วยสบายใจด้วยคนจ้าไปอย่างนั้นฟังแล้วสบายใจนะครับอบตโชคนะครับสวัสดีครับมารับฟังธรรมะ ด้วยครับขอเป็นกำลังใจครับผมบวกหนึ่งมาให้เลยขอบคุณนะครับอบตโชคนะครับป้อมนะครับ อันนี้ป้อม สมชัยนะครับ นี่ป้อมสมชัย สมชัยนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษมาต่อหลังด้วยนะครับก็ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับจากป้อมสมชัยนั่นแหละนะครับขอบคุณมากๆเลยบอกว่าขอบคุณมากครับว่าอย่างนั้นนะครับขอบคุณนะครับปราณี Channel นี่เลยสวัสดีครับมารับชมรับฟังด้วยค่ะ นะครับนี่ปราณี Channel นะครับ คนนี้ก็ยานิสา Channel นะครับสวัสดีครับมารับชม ค่ะมาเป็นกำลังใจให้นะครับอย่างนั้นขอบคุณมากครับ นะคีอันนี้ก็เนภูมิแพรนะครับเนภูมิแพรขอบคุณมากนะครับน้องเนมารับชมรับฟังด้วยครับคุณลุงนะครับยินดีน้องเนนะครับขอบคุณมากมายเลยนะครับก็ฝากช่องน้องเนด้วยแล้วกันครับ ท่านผู้ชมนะครับเจ๊ปุ้ยนะครับเจ๊ปุ้ยสะใภ้เยอรมันนะครับ เจ พี หรือก็เจ๊ปุ้ยนะครับ นะครับสะใภ้เยอรมันบอกว่ามารับฟังด้วยค่ะขอบคุณนะครับ มาดามพอกระเทินนะครับขอบคุณที่แบ่งปันนะจ้าอย่างนั้นมาฟังธรรมะสอนใจนั่นแหละมาดามพอกระเทินก็อยู่ต่างๆประเทศนะครับก็แต่ก่อนก็ มาดูกันตลอดดูบ่อยช่วงหลังก็ค่อนข้างจะต่างคนต่างเหนื่อยก็ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ด้วยนะก็ไม่ได้ไปหาเนาะขอบคุณมาดามพอกระเทินด้วยนะครับอันนี้ปอยเต้ Channel นะครับปอยเต้ Channel สวัสดีครับปอย เต้มารับฟังน้ำด้วยจ้าว่าจังสันโอ้ยเป็นตาฮักแท้ ปอยเต้ Channel นะครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆไม่ว่าจะเป็นทางสปปลาวทางโน้นเขาก็จะมาเป็นเพื่อนกับผมเยอะแยะเลยนะครับบางคนผมไปดูเท่าไหร่เขาก็ไม่หามาหาผมเลย <laughs> ทางสปปลาวหลายคนเลยนะเขาไม่มาดูผมช่วงหลังผมก็ไม่ไปดูเขาเหมือนกันแหละ <laughs> นะครับก็มีลาน้อยนะครับ สาวเชียงขวางนะสาวลาน้อยสาวเชียงขวางก็ไปดู ก็เป็นประจำนะครับไปดูไปดูไปมาไปมากันนี่แหละเออถ้าว่างๆผมจะพาสาวลาน้อยนะครับ ลาน้อยนะครับที่สาวเชียงขวางนั้น ไปเป็นไกด์ให้เดี๋ยวจะไปเที่ยวทางสปปลาวนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ลาน้อยนะเดี๋ยวไปเป็นไกด์พี่ด้วยนะครับ <laughs> อันนี้เพนเพน เพนเยอรมันนะครับสาธุค่าไปอย่างนั้นนะขอบคุณนะครับพี่เพนนะครับเยอรมันนั่นเอง จวนอ๋องนะครับจวนอ๋อง จวนอ๋องนะครับ Channel นะครับบอกว่าเสียดายไม่ได้สมัครเลยครับไปอย่างนั้นอ๋อเสียดาย นี่เลยนะครับ อ่าในพี่เพนมาดูความตายทุกคนหนีไม่พ้น มาสร้างบุญสร้างบารมีกันเยอะๆนะครับ เออมาสร้างบุญสร้างบุญสร้างบารมีกันเนาะพี่น้องนะอันนี้เป็นเรื่องจริงครับความตายมันอยู่ใกล้ๆตัวเราเองนะเพราะฉะนั้นก็ การที่เราไปทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับสาธุชนบุคคลทำอะไรอย่างเราเนาะนะครับทำบุญเราก็ได้บุญนะครับนี่เลยตรงนี้ผมไลฟ์สดตรงนี้เป็นหน้าบ้านเลยนะครับก็คือมีเสียงไก่ขันมีเสียงรถวิ่งด้วย ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะก็เปิดพัดลมด้วย นะเพราะมันร้อน <laughs> ไม่ได้อยู่ในห้องนะก็ถ้าเข้าไปในห้องก็จะเป็นห้องแอร์พอดีห้อง ไม่สะดวกที่จะเออไลฟ์สดนะมันแคบแคบนิดหนึ่งนะ จวนอ๋องนะครับอันนี้เลยขอบคุณนะครับ พี่เพนขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆไปงานมาดูนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับพระควรนะครับ พระควรขอรักเกษตรนะครับอนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยจ้า ฟังแล้วรู้สึกสุขใจมากเลยค่ะนี่เลยมาฟังธรรมะสอนใจนั่นเองนะครับ มาช่องนี้เลยนะครับอีกช่องหนึ่งครับวริวริฐาน้ำหนังสือเสียงนะครับพี่เอสดูแลช่องนะครับบอกสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะคะ ที่มอบธรรมะไว้เตือนใจค่ะสาธุสาธุเลิฟเก้านะครับคนนี้อีกคนหนึ่งนะครับช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่น่าดูน่าฟังเหมือนกันก็ไปฟัง อาจะเป็นนิยายนะครับนั่นเองก็มีหนังสือจำหน่ายด้วยนะครับต่างตาม นั่นแหละนั่นแหละสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าอะไรก็ว่ากันไปนะลองไปดูลองไปฟังดูนะครับว่า จะหาซื้อได้ที่ไหนต้องไปดูที่นะครับช่องนี้เลย วริษฐานะครับหนังสือเสียงนะครับก็ไปดูเขา การพากย์นิยายการเอ่อเสียงพากย์เสียงอะไรก็รู้สึกว่าสมบูรณ์แบบนะครับช่องนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับนะเปิดดูให้นิดนึง <laughs> มาเปิดดูให้นิดนึงนะครับดูไปแต่มันนะครับวริษฐานะครับหนังสือเสียงนะครับก็จะมีอ่านี่ตอนนี้ถึงตอนที่เท่าไหร่แล้วนะครับนั่นแหละ ตามนั้นนะครับลองไปดูถ้า เราพูดไปแล้วก็อาจจะไม่เชื่อนะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องไปดูเองนะครับนี่เลย นะครับวริษฐานะครับหนังสือเสียงนั่นเองย้ำนะครับบางคนก็รักเกษตรนะต่อมานะครับมาชมด้วยจ้าป้าไม่ผ่านเลยจ้าเมื่อป้าทำ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ผ่านใช่ไหมป้า <laughs> ใครได้ผ่านแล้วก็ไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารที่มีพร้อมเพย์นั่นเอง นะครับที่มีพร้อมเพย์นะเพราะเงินจะเข้าสุดท้ายรับฟังธรรมะสนใจเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เลิฟแปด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 มา <laughs> ขอบคุณน้องยุ้ยก็นี้ไลฟ์สดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะสองช่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงสตริงนะครับลองไปฟังดูนะครับยุ้ยมิวสิกนะไปฝากกันด้วย นะครับ ช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้านะครับช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้าช่องนี้ก็มีสาระดีนะครับช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้ามีสาระในการซ่อมทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเครื่องไฟไม่ว่าจะเป็น เรียกอะไรพวกการไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะครับแกซ่อมได้ทุกอย่างเลยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ บอกว่าทานให้อร่อยนะคะเป็นอย่างนั้นเสือช่างเบิร์ดก็น่ารักน่ารักมานะครับแล้วก็ มาฟัง บัตรสวัสดิการนะครับแห่งรัฐนั่นเองบอกว่ามารับฟังเรื่องสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ เป็นรอบใหม่ด้วยสุดท้ายขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จาก ช่างเบิร์ดเสือสุนานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มาดูด้วยนะนี่เลยนะมาดูหลายคลิปเลยนะครับสี่ห้าคลิปเลยสวัสดีครับมารับฟังธรรมะสนใจด้วยค่ะยกนิ้วเลยแล้วก็ไหว้ไหว้สาธุมาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับช่างเบิร์ดเสือสุนานั่นเองนะครับ สาวใน สาวในนะครับพาแซมนะครับคนนี้ก็กินอย่างเดียวซะ สวัสดีจ้ามารับชมรับฟังด้วยจ้าพี่นะครับวันนี้มาฟังธรรมะสนใจด้วยนะครับจากสาวในพาแซบนี่เลยนะช่องกินอย่างเดียวนะก็เวลาเขากินโอ้นะกินมากเลยช่องนี้นะเราไปดูนะท่านผู้ชมนะ ยายเทพตาเทพนะครับ Channel นะครับสวัสดีครับมารับฟังธรรมะด้วยค่ะนะครับอย่างนั้นนะครับมาฟังธรรมะสนใจด้วย อันนี้พี่นกนะครับนกจ้านะครับนกนะครับ สมสมสมจ้าสมจานกนะครับ จริงที่สุดค่ะเรื่องธรรมะสอนใจบอกว่าจริงที่สุดครับขอบคุณมากมายนะครับ นะครับ ป้าสุชดานะครับป้าสุ ป้าสุชดานะครับ Channel นะครับมาฟัง ธรรมะและสบายใจได้ข้อคิดดีค่าว่าอย่างนั้นนะครับขอบคุณนะครับ สาวเหลือน้อยคนบ้านๆนะครับบอกว่ารับชมด้วยจ้ารับชมด้วยคนอย่างฟังธรรมะสนใจนั่นเองป้าจิดาพรนะครับจิดาพรก็ธรรมะสนใจมาฟังค่ะเยี่ยมมากเลยว่าอย่างนั้นวงเล็บจิดาพร <laughs> นะครับ เมติวนะจ๊ะ Channel นะครับเมติวมารับฟังด้วยนะจ๊ะนะครับช่องนี้ก็ช่องกินเหมือนกัน นะครับพี่จิดาพรก็จะเป็นธรรมชาติถ่ายทั่วไปเนาะถ่าย วิวธรรมชาติต้นไม้อะไรก็แล้วแต่เนาะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามาชมพี่สุทัย Channel นะครับสุทัย Channel ก็ไม่มีอะไรที่จะ คืนสู่ให้บรรดาท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมพี่สุทัยเนาะ การที่บางคนที่ไม่เห็นชื่อในนี้ก็ถือว่าคุณไปเป็นสแปม อยู่ข้างหลังก็มีหลายคนเลยนะครับอยู่หลายคนเลยนะครับ เรื่องที่ผมจะบอกก็คือการที่จะไปพิมพ์ อะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ก็มีมาอีกแล้ว เออนี่ อ่ามันก็สแปมอีกแล้วเนี่ยนะครับ คือไปเปิดคลิปปุ๊บแล้วก็พิมพ์ก่อนแล้วกดกดถูกใจก่อนปุ๊บก็ยังยังไม่ดูเนื้อบางทีก็เป็นสแปมได้ก็ไปอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็จะไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้อ่านนะครับข้างหลังบ้านข้างหลังสแปมนะครับ เพราะผมอ่านแต่เฉพาะคนที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยคุณต้องไปดู ฝากถึงคนที่มาคอมเมนต์แล้วว่าคอมเมนต์คุณมีอยู่ในคลิปผมหรือเปล่าอย่างธรรมะสอนใจมีคนมาแล้วก็สวัสดิการครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์หลายคนว่าคุณมาย้อนดูคลิปแล้วก็คุณดูว่าของคุณ มีชื่ออยู่ในนั้นหรือเปล่าของผมที่มาดูผมนี่แหละส่วนผมที่ไปดูของคนอื่นอ่ะผมก็พยายาม ดูแล้วดูอีกจนจนผมเอ่อต้องเปลี่ยน ไอ ดี ว่าพอเปลี่ยน ไอ ดี มันก็ไม่ได้เหมือนเดิม มันก็ไปเป็นสแปมของคุณเหมือนกันนะครับ มันก็ไปเป็นในที่สุดผมก็ต้องมานั่งพิมพ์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 ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็จิ้มจิ้มจิ้มไปก็ enter เข้าไปมันก็จะอยู่ในนั้นแต่ว่าจะไป copy มาวางแล้วก็ enter ไปมันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้เพราะเพราะมันจะเป็นสแปมเพราะผมบ่อยมาก ที่ ช่วงหลังนี้ผมชอบ copy copy ไม่มีเพื่อนมาผมเลยเพราะอะไรผมก็เลยไปดูเพราะเราเวลาดูเวลาไปดูเราไปดูย้อนกลับ แล้วก็ enter ไปมันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้เพราะเพราะมันจะเป็นสแปมเพราะผมบ่อยมาก ที่ ช่วงหลังนี้ผมชอบ copy copy ไม่มีเพื่อนมาผมเลยเพราะอะไรผมก็เลยไปดูเพราะเราเวลาดูเวลาไปดูเราไปดูย้อนกลับ เราจะ กดถูกใจเพราะกดไอ้กดถูกใจมันยังอยู่เอ๊ะและส่วนที่เราดูแล้วมันก็จะขึ้นสีแดงว่าเราดูแล้ว ผมก็ไปดูนะคอมเมนต์นั้น วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนโชคดีมีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจก็ นะครับร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับอยู่ดีมีสุขมีสุขมีสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วสุทัย Channel นะครับ